สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับมีศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แข่งอาเซียนนะครับระหว่างทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ต้องวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยะโฮดารุตัสซิมนะครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ACL Elite นะครับซึ่ง บุรีรัมย์ของเรานะครับถือว่าเป็นทีมตัวแทนหนึ่งเดียวนะครับ ของประเทศไทยและเป็นตัวแทนของอาเซียนเราด้วยนะครับ ร่วมกับยะโฮนี่แหละเป็นศึกดาร์บี้แมตช์นะจะพูดไปของอาเซียนมาเจอกันเองครับอาเซียนมาเจออาเซียนซึ่งเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องขอพูดคร่าวๆนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่เคารพที่ท่านเองอาจจะไม่ได้ติดตาม ทีมสโมสรหรือว่า ทีมในย่านเอเชียของเรานะครับว่า ACL Elite เนี่ยเป็นการแข่งขันในถ้วยสูงสุดครับของการชิงแชมป์ สโมสรเอเชียนะครับซึ่งตอนนี้ลำดับหรือว่า ระดับนะครับของฟุตบอลในลีกในย่านเอเชียของเรามีการจัดอันดับครับ แล้วก็บุรีรัมย์เราเองเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเป็นหนึ่งเดียวของไทยที่ แบกค่าสัมประสิทธิ์ในการจัดอันดับ ของสโมสรในระดับเอเชียไว้ซึ่งเขา ไม่ได้มองว่าเป็นสโมสรนะเขามองเป็นประเทศเลยนะครับว่าในไทยลีกหรือลีกในประเทศนั้นๆมีคุณภาพแค่ไหนในการที่จะกำหนดโควต้าในการส่งแข่งขันในปีถัดๆไป นะครับซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์ทำได้ดีครับแล้ว กำลังเข้ามาสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับที่ซันตงไทซานนะครับเขาถอนตัวนะกระทันหันแล้วทำให้ทีมจีน2ทีมขึ้นเข้ามาในรอบนี้นะดูเผินๆมันก็เหมือนจะดีนะครับแต่ปรากฏว่า AFC เขาไม่รับลูกเขาไม่เล่นด้วยครับเขาหั่นคะแนน ค่าสัมประสิทธิ์นะของ Chinese Super League ลงนะครับ ตัดคะแนนกันเยอะแยะเลยครับทำให้ ตอนนี้ค่าสัมประสิทธิ์ของจีนนะลีกจีนนะอยู่สูงกว่าเราแค่ 0.7 คะแนน และแน่นอนครับเป็นความโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ที่ทีมของจีนนะเข้ามา2ทีมแล้วต้องไปเจอกับญี่ปุ่นครับ ถ้าเกิดไปแพ้ขึ้นมาเนี่ยร่วงนะครับ ส่วนไทยเรามีโอกาสครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนึ่งเดียวของเราจะเจอกับยะโฮ ซึ่งนะครับทางท่านประธานสโมสรก็เคยไปเปรยนะทีเล่นทีจริงนะครับท่านเนวินที่ชอบไปเปรยทีเล่นทีจริงว่าอยากจะให้ท่านประธานสโมสรยะโฮเนี่ย นะครับกล้าหน่อย ซื้อตัวผู้เล่น ที่มีฝีเท้าดีๆนะเข้ามาในทีมไม่เยอะหน่อยเวลาเจอกันใน ศึกชิงถ้วยเอเชียมันจะได้สนุกมากกว่านี้หน่อยในปีหน้านะครับ ปรากฏว่าท่าน ประธานสโมสรยะโฮก็จัดให้ครับงานนี้ มาเต็มครับมาเต็ม ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ แฟนบอลไทยนะครับต้องร่วมใจ นะครับช่วยกันเชียร์นะครับนี่คือสโมสรจากไทยลีกนะเพื่อเกียรติเพื่อศักดิ์ศรีของลีกไทยหรือไทยลีก นะครับเพื่อที่จะ ทำให้วงการฟุตบอลไทยเรายกระดับขึ้นตรงนี้สำคัญมาก ผมเคยพูดนะครับว่า ฟุตบอลไทยนะทีมชาติของเราเนี่ยกับไทยลีกเนี่ย มันแยกออกจากกันไม่ได้ครับ เมื่อมันเจริญมันก็จะเจริญขึ้นมาพร้อมกัน คือมันส่งกำลังให้กัน นะครับ ระหว่างทีมชาติกับทีมลีก เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไปด้วยกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ย แฟนบอลไทยทุกคนเย็นนี้นะครับ บุรีรัมย์เป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วนะครับ ในการแข่งขันในฟุตบอลรอบ 16 ทีมสุดท้ายของถ้วยสูงสุดนะครับ ก็ช่วยกันให้กำลังใจครับ โดยบุรีรัมย์นะครับเป็นตัวแทนจากประเทศไทยพบกับยะโฮดารุตักซิมนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่แห่ง ศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกนะครับ วันนี้นะครับเวลา 21 นาฬิกาจะลงแข่งที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับ ก็ถือว่าเป็น ศึกแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกันครับ ระหว่าง ไทยกับมาเลนะครับ วนเวียนมาเจอกันเอง ซานตงไทซานเขาจัดให้ครับ เขา <laughs> ถอนตัวแล้ววุ่นวายไปหมดเลย ผลักทีมจีนขึ้นมา 2 ทีมก็หวังว่าจะมีค่าสัมประสิทธิ์เพิ่มที่ไหนได้ครับ มาเจอกับญี่ปุ่นทั้ง2ทีมแล้วโดนหั่นแต้มนะครับเขายกเลิกผลการแข่งขันของซานตงไทซานทั้งหมดเลยนะครับ คะแนนที่ได้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ไป นะครับ เย็นนี้นะครับเราก็โดนแรงผลักนะครับ จากการถอนตัวของซานตงไทซานเนี่ย นะครับ ตอนแรกว่าจะเจอทีมญี่ปุ่นตอนนี้มาเจอทีมอาเซียนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าทั้งดีทั้งเสียนะครับ และเราได้ผลดีมากกว่าด้วย นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์เรามีสิทธิ์แต่นะครับ ก็ต้องระวังเพราะว่ายะโฮดารุตัสซิมเย็นนี้นะ เสริมทีมมาค่อนข้างจะเยอะมาก แต่เสริมทีมมาอย่างไรนะครับ ผมพูดถึงระบบทีมแล้วก็การเล่นร่วมกันแท็กติกต่างๆเนี่ย มันคงไม่สามารถโดนบันดาลได้ภายในข้ามคืนหรอกครับ ยังไงต้องมาเจอกับบุรีรัมย์ซึ่ง นะครับมีระบบทีมอยู่แล้ว ตัวผู้เล่นก็เป็นตัวผู้เล่นที่คุ้นเคยนะ เขาร่วมทีมกันมานานก็คงคิดว่า น่าจะสร้างผลงานได้ดีนะครับ สำหรับคาดการณ์โผ 11 ตัวจริงบุรีรัมย์นะครับที่จะเจอยะโฮในเย็นนี้เนี่ย ผู้รักษาประตูได้แก่นิวเอเทริตครับ กองหลัง บยองซอกเกาหลีใต้นะครับ เคนเนตดูเกิลไทยออสเตรเลีย คติสกุสนะครับออสเตรเลีย ดิออคูนะครับมาเลเซีย โกลันคาซิตนะครับเซอร์เบีย ปีเตอร์ซูนะครับออสเตรีย ลูคัสคิสปิมบราซิล กองหน้านะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามีนักเตะไทยด้วยก็คือสุพนัทเหมือนตาครับ แล้วก็มาตินโบอัคเย่นะครับอิตาลี แล้วก็กินโยเมเบสซูรีนะครับบราซิล นี่คือคาดการณ์ 11 ตัวจริงนะครับของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่จะลงสนามในเย็นนี้นะครับ แล้วก็คิดว่านะเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาเนี่ยตอนนี้ดีวันดีคืนครับ ก็น่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นตัวจริง เป็นหนึ่งเดียวของไทยที่จะลงเล่นในเย็นนี้ด้วยครับ ก็ต้องถือว่าแบงค์สุพนัทเหมือนตาเนี่ยยกระดับขึ้นมาระดับเอเชียอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะ young blood ของไทยนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นทีมชาติไทยมาหลายแมตช์แล้วชุดใหญ่นะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยนะครับที่มีอนาคตไกลมากๆก็คือแบงค์ มาฉายแววช่วงปลายปีนะครับหลังจากกลับมาจากเบลเยียมนะครับ ถือว่าเป็นนักเตะที่เป็นความหวังในอนาคตของทีมชาติไทยเราได้เลยครับสำหรับเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตา แล้วก็ข่าวคราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องแบงค์นะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ย มีข่าวจากสำนักข่าวมาคัสนะครับได้ตีข่าวใหญ่ ว่า ทีมอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับมีความสนใจนะที่จะคว้าศุภณัฏฐ์เหมือนตา ไปร่วมทีมนะครับใน J1 ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากครับเพราะว่าหลังจากที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตากลับมาจากเบลเยียมแล้วนะครับเขาก็กลับมาที่บุรีรัมย์ต้นสังกัดนะครับเพราะมันเป็นสัญญายืมตัว และทาง สโมสรบุรีรัมย์เองก็ได้ประกาศมาแล้วครับว่าการที่จะให้นักเตะในสังกัดอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยไปเล่นกับทีมอื่นต่อไปเนี่ย ก็คงจะเป็นการนะครับขายขาดอย่างเดียวนะไม่ให้ยืมตัวอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตาอาจจะไม่ได้ลงเล่นเต็มที่ที่เบลเยียมนะครับหรือว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นลักษณะพูด ถึงคุณค่าของนักเตะของบุรีรัมย์นะครับอย่างศุภณัฏฐ์ว่าควรจะได้มีโอกาสไปในแนวนั้นมากกว่าครับ คือพูดไปในลักษณะเหมือนที่เล่นที่จริงว่าจะขายขาดซึ่งแน่นอนครับค่าตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ย มันไม่ธรรมดาแน่นอนแต่นะครับปรากฏว่าทีมใหญ่นะของเจลีกอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยเล็งมาใส่ศุภณัฏฐ์แล้วครับหลังจากที่โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงปลายปี 2024 ทำให้เรารอดูครับว่าดีลนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเท่าไหร่ แน่นอนครับเป็นการซื้อตัวศุภณัฏฐ์เหมือนตาแน่นอน นะครับเราจะดูว่า ราคานะฝีเท้าของศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าแบงค์เราเนี่ย จะอยู่ในระดับไหนก็ตอนนี้แหละครับ เพราะว่าบุรีรัมย์พูดออกมาเนี่ยถึงจะพูดทีเล่นทีจริงหรือพูดเพื่อ นะครับแสดงความรู้สึกนะที่นักเตะจากบุรีรัมย์เนี่ยจากไทยเราเนี่ยไปแข่งขันที่ต่างประเทศ นะครับเพื่อคุณค่าที่แท้จริงของนักเตะเราเนี่ย เหมือนพูด แบบไม่ใช่ประกาศจริงอะแต่ครั้งนี้เมื่อพูดออกมาแล้วก็ต้องจริงเลยครับ ผมคิดว่าบุรีรัมย์ถ้าเกิด ฟรอนตาเล่จะซื้อบุรีรัมย์ก็คงจะขายนะเพื่ออนาคตของเจ้าแบงค์นะ ถ้าเกิดขายออกไปเดี๋ยวเราดูมูลค่าเจ้าแบงค์แล้วกันว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับคราวนี้ก็น่าจะประมาณ 70-80% นะครับเพราะเป็นการตีข่าวน่าจะเปิดเผยในสำนักข่าวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเรารอดูดีลนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนักเตะไทย ซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทยนะครับฝีเท้าระดับเอเชียอย่างเจ้าแบงค์ ก็ถือว่าเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยในชุดอิชิ นะครับทำทีมมานี่เจ้าแบงค์เนี่ยยืนหน้าตลอดครับไม่เคยขาด ประจำสม่ำเสมอและ ในชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกที่กำลังจะเริ่มขึ้นในเดือนนี้นะครับในช่วง วันที่ 25 เนี่ย และวันที่ 21 ที่จะ แข่งขันเดแมตช์เนี่ย คิดว่าน่าจะมีรายชื่อของศุภณัฏฐ์เหมือนตาแน่นอน 100% ครับสำหรับทีมชาติไทย ก็เรารอดูดีลนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับและก่อนอื่นนะครับเย็นนี้นะครับเวลา 21 นาฬิกาเนี่ยหรือ 3 ทุ่มตรงนะครับ ก็ชมนะครับฟุตบอล เอเชียอีลิทนะครับคู่สำคัญนะในรอบ 16 ทีมสุดท้ายระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับยะโฮดารุตัสซิมนะครับถ่ายทอดสดทาง BG Sport ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่พลาดไม่ได้นะครับ
2024 ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่แปนเวหัวใจศรัทธามาดามแปมนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีเชิญฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลไม่พ้นงานมาตรฐานฟุตบอลไทย แค่เราวันไทยเฮเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันตัวของจริงถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนด์ธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวรรค์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football tells you DNA Thai warrior, grandchildren of grandparents fighting hard fate. Everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึกDNA ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้ศรัทธาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชื่อฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย 2024 ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่แปนเวหัวใจศรัทธามาดามแปมนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีเชิญฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลไม่พ้นงานมาตรฐานฟุตบอลไทย แค่เราวันกันเฮเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนด์ธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวรรค์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน